เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ครับก็จะมาขึ้นบทใหม่นะครับ เป็นบทที่ ห้า ก็จะเป็นเรื่องของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับ อ่ะมาดู intro กันสักหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องเรียนเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับเคมี ก็สำหรับสารที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ก็จะอยู่ในสถานะที่แตกต่างกันนะครับ ก็อย่างเช่นของแข็งก็จะเป็นอย่างพวกเหล็กเงิน ทอง เกลือแกง อะไรประมาณนี้นะครับ ของเหลวนะครับ อย่างเช่นปรอทน้ำนะครับ ที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันเลยนะครับ หรือว่าเป็นแก๊สนะครับ เป็นแก๊ส อย่างเช่นตัวออกซิเจนนะครับ ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้ก็จะอยู่ในสถานะแก๊สนะครับ ก็จะอยู่ในอากาศ ก็จะเห็นนะครับว่าสารรอบตัวเรานะครับ ก็จะมีสถานะที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งสารที่มีสถานะต่างกันเนี่ย ก็จะมีสมบัติที่แตกต่างกันออกไปครับ เราก็จะศึกษาเกี่ยวกับสมบัตินะครับต่างๆของแต่ละสถานะครับ ก็จะดูนะครับว่ามันมีสมบัติต่างกันอย่างไร แล้วก็ดูการนำไปใช้นะครับ เป็นที่มาว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องของแข็งของเหลวแล้วแก๊สนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็อันนี้จะเรียนเรื่องนะครับ สมบัติของแข็งนะครับการจัดเรียงอนุภาคแล้วก็ประเภทของแข็งนะครับ สมบัติของเหลว แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนนี้เป็นจะเป็นสมบัติของเหลวนะครับ ความดันกับจุดเดือดของเหลวอะไรนี้นะครับ อยู่ในเรื่องสมบัติของเหลว แล้วก็เป็นเรื่องสมบัติของแก๊สนะครับ ก็หลักๆจะเป็นสมบัติของของแข็งของเหลวแล้วก็ตัวแก๊สนะครับ ว่าสถานะที่แตกต่างกันมีสมบัติแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ดูการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมบางชนิดนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
วิธีการสะสมความรู้ หนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอ สอง เตรียมสมุดจดบันทึก
เฮ้ย
นี่เอาสมุดมาเร็ว
สมุดอยู่ไหนอะสมุด
นี่นี่นี่
สมุด
เอ้ยอยู่
นี่ไง
นี่เจอแล้ว
นี่นี่นี่เจอแล้ว
สาม ตั้งเวลาดูวิดีโอความรู้อย่างสม่ำเสมอ
กี่โมงนี่
อืมสักสิบโมงถึงเที่ยงเลยแล้วกัน
อืมอืม
อืมกำลังดีเลยสองชั่วโมง
สี่ ผ่อนคลาย
เฮ้ยกินกินกินอืม
ไปกินกันดีกว่า
อร่อย
ห้า ชวนเพื่อนมาโหลดแอป Nestle School
อืมแอปนี้โหลดยัง
ไหน
โหลดแล้วโหลดแล้ว
น่าใช้มากเลย
อืมในเรื่องทูนะ
ใช่แอปสวยมากเลยอ่ะ
อืมกดตรงนี้ก่อนนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเค
ห้า วิธีการสะสมความรู้อย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ
บาย